วิธีดูนะ พี่ๆนะ ถ้าเจอนะนี่นะครับดูคมๆนะเขาจะมี นี่เป็นน้ำทองนะนี่ที่เขาเอาพู่กันเนี่ยมาวางพี่ๆดู ถ้าดูด้วยตาเปล่าจะไม่เห็นนะ ต้องส่องแล้วก็เอียงๆหน่อยนี่นะ นี่นะครับนี่ เป็นน้ำทองนะที่เขาเอามาแปะนะเขามาแต่งนะ ตามเสาตามเนี่ยนี่นะครับพระคมๆนะครับ นี่นะมีรอยน้ำทองนะครับ ข้างหลังนะครับจะมีทั้งปิ้นแล้วก็ไม่มีปิ้นนะถ้ามีปิ้นก็ดูง่ายนะครับมีปิ้นเขาจะ เหมือนเป็น เหมือนรูปสี่เหลี่ยมนะเขามาวางแล้วก็ทำเป็นล็อกเก็ตเขาจะมี ปิ้นมาพาด สองฝั่งนะมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะพี่ๆนะมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะดูความเก่าๆนะ นี่อันนี้จะเป็นดำๆหน่อยนะครับ อันนี้เลี่ยมกันน้ำให้แล้วนะครับเลี่ยมกันน้ำให้แล้วพิธีดีพิธีใหญ่นะครับ นี่นะครับล็อกเก็ตนะประวัติการสร้างชัดเจนนะพี่ๆนะประวัติการสร้างชัดเจนนะ อันนี้เอาง่ายเลยดูนะครับดูน้ำทองนะครับเขาจะใช้พู่กันนะมาแต่ง สวยมากนะ พระถึงยุคนะพิธีใหญ่นะครับ นี่ห้อยคอได้เลย